นี่รีวิวบ้านก่อน น่าอยู่มากเลยครับ ติดถนน โอ้ยโรงจอดรถ ฮารูฮารามาก อุ้ยบ้านในฝันผมเลยนะเนี่ยทุกคน สวรรค์บนดิน ว้าว และแล้วก็เจอแขกรับเชิญครับผมสวัสดีครับโกโก้
กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ
เอาละวันนี้กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่จะเดินทางไปที่ลพบุรีนะครับไปหาแขกรับเชิญที่ หลายๆคน FC หลายๆคนโหกดดันโค้กซีโร่มากว่าอยากได้คนคนนี้มาออกรายการพี่โค้กถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราไปหาเลยดีกว่าว่าเขาคนนั้นคือใครลุย let's go ไป
A few moments later.
โอ้ยตอนนี้ก็ถึง อาณาจักรของแขกรับเชิญเราเนี่ยนะอันนี้รีวิวบ้านก่อน น่าอยู่มากเลยครับ ติดถนน โอ้ยโรงจอดรถ ขออนุญาตเข้าบ้านครับ ฮารูฮารามาก อุ้ยนี่ อุ้ยบ้านในฝันผมเลยนะเนี่ยทุกคน รองรับแขกครับ อุ้ย สวรรค์บนดิน ว้าว และแล้วก็เจอแขกรับเชิญครับผมสวัสดีครับพี่โกโก้
สวัสดีครับ
นี่นะพี่ FC แบบถามแบบจิกผมเลยนะพี่
ครับสวัสดีครับนั่งไหนนั่งนี่
มาอยู่นานยังพี่ที่นี่
ก็ศึกก็มานี่เลยแล้วก็นานๆจะไปเยี่ยมแม่ที่อ่างทองไปไหนมาเนี่ยหรือมานี่เลย
มานี่เลยพี่ข้าวเครื่องมันคือว่ากลัวพี่รอไงโอเคครับสำหรับใครที่รอคอยนะครับนะเหมาะสมแล้วเวลาแล้วนะครับพี่โกโก้แปดสิบนะครับหรือพี่โกโก้อ่างทองเราได้เจอแล้วติดตามกันดีๆครับผม ใครที่อยากจะให้มี อี พี นี้เร็วคอมเมนต์มาเยอะครับแฮชแท็กพี่โกโก้แปดสิบ
เจอ
เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน ไปพอจบแค่นี้ ไปกินข้าวกัน
เข้ามาเข้ามา
อาหารตามสั่งน้องหนึ่ง
ก็ทะเลทะเลหนึ่ง
แมงกะพรุนกุนเชียงปลากระป๋องหมูป่าอ๋อนี่แบบว่า อุ้ยร้านนี้ต้องเด็ดแน่เลยอ่ะ กุนเชียง มาแล้วครับของโค้กซีโร่ครับนี่ฮะร้านเด็ด
เมื่อกี้แทบจะอืมตำรวจยี่สิบกล่องและหน้าหลานก็เต็มเลย
โอ้โห สรุปสรุปแล้วผมซวยใช่ไหม ต้องโทษคุณตำรวจโอ้โหมากินทั้งโรงพักเลยวะยี่สิบกว่ากล่อง อันนี้คือโอ้โหน่ากินนะกะเพราหอยแมงภู่เครื่องในไก่ครับ มาแล้วกะเพราไม้อาร์ตเฮ้ยกะเพราเป็ดโอ้ย
เอาเป็ด
เอาไข่หลบไปนี่ไข่หลบไปนี่สีก็น่ากินอ่ะ
ลำเอียงนะ
อืม ดูดิพี่
ครับพี่
ยังไม่ได้กินเลย
ทำไมพี่
แล้ว
ลำเอียงลำเอียง
คนหน้าตาดีก็อย่างเงี้ย
ดูดิ ดูดิพี่โอ้โห จริง
โอ้โหจิ้มจิ้มยังไงให้ให้คนดูเขาน้ำลายไหลมึงจิ้มให้ดูเลยฮะ
ไม่มีปรุงชมเลย
เออหุ่นมึงอะหน้าแดกข้าวบ้างเฮีย
นี่ อืม บอกเลยว่าวิ่งมากเป็ดก็อืม
นุ่มป่ะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
ไหนกินไหม
อันนี้ไม่เมคเลย ลองดูได้เลย
เป็ดหน้านุ่ม
แบบกรึบอะ
กรึบกรึบไหม
อืมกรึบเลยพี่
เฮียสั่งกลับบ้านเลย หมูกระเทียมก็
กระเทียม
น่าเอากลับบ้านกะเพราเป็ดก็น่ากลับบ้าน
นุ่มมาก อ่ะป้าย้ายร้านไปบางใหญ่เลย
เออ
A few moments later.
เดี๋ยวก่อนพี่ มาชิงจ่ายก่อนแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห ทั้งหมดเท่าไหร่พี่
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยบาทเองเหรอ
เออไม่แพง
สี่สิบสองบาทค่ะน้ำแข็งเลี้ยงค่ะ
เป็นไงใจดี
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะบนโต๊ะเพียบเลยพาไปดูบนโต๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ดูครับทุกคน อันนี้รวมโต๊ะนี้ด้วยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
สองร้อยกว่าบาท
ค่ะ
แล้วก็เอากำไรที่ไหนครับ
ลูกค้าเยอะ
มาเยอะ
โอ้โ
ค่ะ
มีแบบลูกค้า
ห
บางทีแถมมั่งอะไรมั่งเด็กแบบเด็กมากิน
วันขายได้ ขายได้สามหมื่นวัน
อ่ะได้
โอ้โห
ก็ฝากร้านด้วย
อ้าวฝากเลยครับเนี่ยฝากเลยครับอย่างนี้จะ
ฝากร้าน ฝากร้านถ้าผ่านมาโซนนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเรียกเอ่อลงตีนสะพานท่าโขงมา ก็จะเห็นร้านนี้ เห็นป้ายเขียวๆ ก็จะเขียนว่าร้านอาหารตามสั่งน้องหนึ่ง ถูกและดีมีอยู่จริงที่ร้านนี้
การันตีจากโค้กซีโร่ครับผมมีอยู่จริงครับผมมากันเยอะๆนะโอ้โหอร่อยและอร่อยมากๆยังไงโค้กซีโร่ฝากร้านด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
สู้สู้
กลับกันแล้วทำไม
ขอนมหวานแป๊บนึง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แก้วใส่แก้วกระดาษเลยลูก
เหี้ยหวาน
เอาไหมเอาไหมจะ
เสียดาย
เจี๊ยบ
ตักให้
ป้าเขาไว้ให้แล้วเรา
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ไม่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 มึงคอแห้งมึงคอแห้งเติมมาปะเนี่ยตัดเติมมาปะเนี่ย
เอาเอาครับอ่ะ รู้ทันอีกแล้ว
อย่าเพิ่งนะห่อกลับบ้านจริงอ่ะ
จริงจริงมาเติมแล้วเติม
ไม่ ไม่มันละลายไงแล้วทีนี้เมื่อกี้กำลังกินป้าเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวผมป้าใส่แก้วแก้วกับกระดาษให้
ค่ะ ได้ได้ได้
มึงนี่แม่ง
เนี่ยร่าพี่เสียดายร่าเนี่ยอ่า
เออมึงคุ้มสุดแล้วเออกูเชื่อแล้วเรียกกูงงเลยทำไมไม่ขึ้นรถสักทีวะโอ้โห โอ้โห
ขอบคุณนะครับ
ของแท้ว่ะมึงอ่ะ